สวัสสวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดีทุกผู้ทุกคน ตอนนี้เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วพ่อแม่พี่น้องเริ่มไม่มีอะไรทำเริ่มไปหาเอาคอมเมนต์จากช่องนั้นแล้วก็ช่องนี้ช่องนี้ช่องนั้น เริ่มมาเป็นคอนเทนต์ละไม่ได้ไปหาเอาช่องใครค่ะ ช่องตัวเองก็เยอะมากโขอยู่แล้วคอมเมนต์ด่าน่ะ <laughs>
เอาต่อให้เป็นช่องแม่ช่องน้องถ้าพูดเกี่ยวกับเราเราก็พูดได้ ถ้าเกี่ยวตัวเรา
อ่า ไม่จำเป็นค่ะ
อืม
นะคะ
แต่ว่าตอบ
สาวมนไม่ได้จำเป็นต้องที่ว่า สาวมนอยากเห็ดยังก็เห็ดไปซะนะมันเป็นอิสระของเรา YouTube อ่ะมันเป็นช่องของเรา เราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน เออแล้วเราด่าคนเราไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามใคร คนที่ด่าก็ยังไม่ได้บอกข่อยว่า คนที่เขาด่าข่อยนะเขาว่าให้ข่อยนะเขาก็ยังไม่ได้บอกชื่อบอกนามข่อยเขาอยู่บ้านใดเขาอยู่เมืองใดนู่นนี่นั่น ก็คือกัน ข่อยก็สิเอาผิดเขาก็บ่ได้อีกพี่น้องค่ะ เออแล้วคนที่มาเอาผิดข่อยก็บ่ได้อีกจักข่อยด่าข่อยด่าลมด่าแรงพี่น้องค่ะ เออ เอาละเด้อพี่น้องก่อนอื่นกะคือเก่าหั่นแหละคอนเทนต์บ่มีพี่น้องค่ะคอนเทนต์บ่มีหาคอมเมนต์มาเว้าพี่น้อง ก็ในเมื่อ มักเอาคอมอันคอมเมนต์มาเว้าให้ข่อยข่อยก็สิเว้าคือเก่าหั่นแหละเฮ็ดแนวใดซะ เออปกป้องตัวเองเด้เพื่อสิมองว่าแนวใดก็สร้างเขาบ่ได้สนเขาบ่ได้สนคือข่อย ข่อยหา หาหยังล่ะหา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 ความยุติธรรมมาปกป้องครอบครัวเฮาพี่น้องค่ะ คือมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งเนาะจักกลุ่มใหม่หรือกลุ่มเก่าจักกลุ่มใดบ่ฮู้จักค่ะพี่น้องค่ะ เขามาบอกว่าฉัน เตือนเธอด้วยความหวังดีเรื่องลูกเธอ แต่เวลาเธอด่า ตอบกลับมามีแต่คำหยาบหยาบคายๆด่าถึงโคตรพ่อโคตรแม่ บ่แม่นดอก ถ้าเจ้าบ่ด่าข่อยหยาบคายข่อยสิไปถึงขนาดนั้นมันบ่แม่นอย่ามาพูดให้ตัวเองดูดีนะคะขอร้องล่ะ อืม อย่ามาพูดให้ตัวเองดูดีอย่ามาทำอย่ามาพูดเอายอดกดไลค์อย่ามาพูดว่าอย่ามาหาช่องโหว่เวลาคนเขาเกลียดครอบครัวนี้แหละ เออกูว่าให้เขากูก็จะได้ยอดไลค์เยอะๆมันไม่มีประโยชน์หรอกได้ยอดไลค์มันก็ไม่มีประโยชน์หรอกเด้อ นะ อันแค่ติเตือนเรื่องลูกเรื่องเต้าถ้าพูดจาดีๆไม่มีใครด่าคุณหยาบคาย เออข่อยกับคนเจ้ากับคนลูกข่อยกับคนลูกเจ้ากับคน คือแต่ซ้ำนั่นแหละ เออบ่ต้องเราก็โดนด่าเหมือนกันเราเราบอกเรื่องลูกเขานี่แหละเขาก็ด่ามาหยาบหยาบคายๆอย่ามาจับกลุ่มจับก้อนกันหาเรื่องใส่ไล่ใส่ไฟคนอื่นเขาให้ตัวเองดูดีเลยขอร้องแหละ เออถ้ามันมีก็เอาออกมาแม่หลักฐานอันนี้แชร์หลักฐาน เอาของข่อยนำเด้อเอาของซุมเจ้าที่คอมเมนต์มานำว่าเวลาข่อยด่าซุมเจ้าโคตรพ่อโคตรแม่แบบนี้ค่ะ เออให้ซุมเจ้านะเอาเอาคอมเมนต์ของซุมเจ้านั่นมาซะก่อนแล้วข่อยสิตอบซุมเจ้าไปแบบใด เด้อ อย่าไปเอาเจ้าของข่อยใดต้องเอาของเจ้าของที่เม่นมานำเออมันต้องมีหลักฐานทั้งสองฝ่าย
อืม มันต้องซื่อสัตย์ด้วย
เออไม่ใช่จะเอาแต่ของที่เขาด่าตัวเอง แล้วก็อ้างอยู่นั่นแหละอ้างบัดปีบัดศาสตร์อ้างแต่ว่ากูนี่ด่า เอฟ ซี อ้างแต่ว่ากูนี่เว้าใส่ เอฟ ซี เอฟ ซี เป็นไผกูยังบ่ฮู้เลยฮู้แต่ว่าเป็นคนมาเบิ่งเฮา อืม นะ แล้วบ่ต้องไปจับกุ้มจับก้อนผู้หนึ่งเว้าในหนึ่งแล้วก็ตอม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 ทอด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 ต่อก้นก้นก้นกันไปนะ เว้าเหตุพีสั่งทำทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรถามหน่อย ให้ตัวเองดูดีบ่ให้คนอื่นเขาเสียหายติ เอาเห็นเห็นช่องโหว่คนชังครอบครัวกูร้ายก็เลยก็เลยอยากตอบย้ำว่าซั่นเถอะ โอ้ยอย่าสู้เหตุแบบนั้นเถอะสู้เอ้ย เออสู้บ่มักสู้สู้ก็แค่ไป แค่นั้นแหละ ก็อย่าสู้มาเบิ่งเลยมันทรมานจิตใจสู้แล้วก็อย่าสู้มาเบิ่งเลยไปหาเบิ่งช่องที่สู้มักนั่นช่องที่เขาด่ากูนั่นสู้มักแบบนั้นสู้ก็ไปเบิ่งช่องที่เขาด่ากูพุ่น เด้อ บ่ต้องมาเบิ่งดอกช่องกูอธิบายนะกูก็สิอธิบายเบิดปีปีนี่ทั้งปีกูปีหกห้านี่ปีหกหกบ่ปีนี่
หกหก
เออกูสิเอาเบิดปีเบิดชาติอยู่นี่แหละ อืม
เพราะว่าเขาจะอธิบายผู้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นอ่าบ่เข้าใจฟัง เพิ่นได้ยิน
เว้าดีก็แล้วเว้าซัวก็แล้ว
ใส่ร้าย
บ่เว้าหมาสีแม่ยังก็แล้วก็คือเก่า เออ จักกูสิเอาหยังมากมายกับชีวิตกายกองกูนี่บ่สูกูถามสูแน่สูสิเฮ็ดพี่สังกับชีวิตกูสูต้องการอีหยังเดี๋ยวนี้กูอยากถามสูสูต้องการอีหยัง ฮะสูคือสิมาคอยเว้ากระแทกแดกถังแต่ว่ากูด่าโคตรพ่อโคตรแม่สูนะบัดสูด่าโคตรพ่อโคตรแม่กูเด้กูบ่เจ็บบ่นะกูบ่ปวดบ่ซะสูด่าลูกกูนะกูหักลูกกูส่ำใด ฮะสูคือด่าได้สูคือมีสิทธิ์ด่าคนอื่นกูจะคูจักแล้วเป็นหยังกูเจ้าของช่องกูสิบ่มีสิทธิ์เว้าสูนี่เป็นหยัง กูถามสูแน่ สูบ่มักสูก็แค่ผ่าน เออสูเข้าใจบ่ สูสิมายากพี่สักกับชีวิตกูกูสิกินหยังกูสิแดกหยังกูสิเฮ็ดหยังแต่ละมื้อนะ เออ บ่ต้องมาแนะนำบ่ต้องแนะนำกูอายุปานนี่ละเคิงคนแล้วกูรู้กูรู้เบิดแล้วอันใดดีอันใดถูกนั่นกูรู้เบิดแล้วสูบ่ต้องมาสอนกูดอกสอนเจ้าของนั่นเอาตัวเองนั่นสอนเจ้าของนั่นไปสอนครอบครัวเจ้าของนั่นครอบครัวคนอื่นก็คือคนอื่น เด้อ กูบอกร้อยเถื่อแล้วทุกวันนี้ที่กูเป็นทุกวันนี้ก็เพราะไผ ก็เพราะไผ อ่าเพราะโตกูเองไม่เคยโทษตัวเองกูโทษตัวเองก็เพราะตัวเองนี่แหละ เออ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่เคยโทษตัวเองเลยไม่เคยมีว่าโทษตัวเองกูโทษตัวเองนั่นแต่กูสิไปโทษบ่อยๆมันก็บ่แม่นเออสิตบมือข้างเดียวแบบแปะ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 เนี่ยมันบ่ดังเลย ดังบ่ได้ยินบ่บัดนี้ อืม เข้าใจบ่ เออตบข้างเดียวมันดังบ่พี่น้องตบลงไปตบลงไปตบจนมือมึงสิรุดปุ่นดังบ่บ่ดัง อืม การโทษเจ้าของกับโทษบางครั้งบางคราวบ่แม่นสิโทษแต่ว่ากูผิดเบิดทุกอย่าง กูเฮ็ดหยังผิดนี่ถามไงกูทำอะไรผิด เออ ปากขึ้นเบ้าขึ้นนะโดนด่าเหมือนกันโดนหยาบคายเตือนเรื่องลูกนะแต่โอ้โหด่ากลับมานี่หยาบคายพูดแต่เรื่องแบบ สกปรกโสมมพูดแต่เรื่องใต้สะดือคนเด้ อืม บัดที่จุเพิ่นนะบ่เว้าเลยใต้สะดอกสะดืออืมบ่เว้า อืมคือเบาเพชรนี่นะบักปริญญานอแตดแปดปี <laughs> บ่แม่นใต้สะดือบ่นฮะ อืม บักปริญญาแปดปีนอแตดแปดปีนี่ผู้ใดพากูด่านกูบ่เคยได้ยินปริญญาแปดปีนอแตดแปดปีกูบ่เคยได้ยินกูก็ได้ยินจากสูไอ้ติงแตดเอฟแตดนะกูก็ได้ยินจากสู เออกูก็เลยเว้าน้ำสูเข้าใจบ่ เออเอาเป็นว่าถ้าบ่ฮักบ่มักก็อย่าว่ากัน สั่งก็ไปฮักก็อยู่ อืม เดี๋ยวนี้ฉันไม่ชอบคุณละคุณพูดจาไม่ดีเลย ข่อยก็เว้าแบบซี่มาแต่ใดแหละข่อยก็เว้าจาบ่ดีแบบนี้แต่ใด ข่อยเป็นคนแบบนี้แต่ใดแหละข่อยเป็นคนตรงคนตรงๆของข่อยละคนเขาบ่มักคนตรงพี่น้องเขามักคนตอแหล คนกูเมื่อนี่ต้องตอแหลต้องอยู่รอดเด้อพี่น้องค่ะถ้าตรงไรอยู่บ่รอดเขาบ่มักความตรง สิ่งใดตอแหลน่ะมักสิ่งใดเอารักเอาเปรียบคนน่ะมักพี่น้องค่ะ อืมคือกรณีบ่าวคอเนี่ยค่ะอย่าไปว่าให้บ่าวคอเลยสาวมน มนบ่ได้ว่าให้บ่าวคอคือมนเปรียบเทียบว่าคนที่มาเว้า ใส่ครอบครัวข่อยถ้าบ่มีบ่าวคอเฮือนซ่านก็หกเออหญ้ากระท่วมบ้านนี่คือกรณีของข่อยสิตอบเขาบัดนี้อ้าวแล้วบ่าวคอมาอยู่น้ำข่อยมากินมาอยู่มาใส่ข่อยเงินข่อยข่อยซื้อให้เล่ากินหั่นนี่เวลาเขาสิเล่าสิมาข่อยก็โอนให้เล่าเล่าสิไปข่อยก็เอาเงินให้เล่าเราอยู่น้ำข่อยเราก็ต้องกินน้ำข่อยเราก็ต้องใส่น้ำข่อยทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือข่อยสิเว้าให้ซุปเจ้าฟังข่อยบ่ได้หมายความว่าข่อยสิไปเว้าให้เล่าบ่าวคอเราเป็นน้องเป็นนุ่งเป็นอ้ายเป็นหยังข่อยข่อยสามารถเว้าได้ทุกอย่าง เอ้ยน้องกันเองบ่แม่นคนอื่น
แล้ว
อืม
คันสิว่าโสกปรกอันบ่าวขอบ่อยู่เรือนเราก็เป็นเด้อล่ะคันยามนั้นก็ได้
เออ ถ้าเว้าขึ้นนะถ้าไม่มีบ่าวเคาะ เออแล้วคนก็ว่าอันบ่าวเคาะเขาก็ทำให้ทุกอย่างแหละเขาก็ทำแบ่งเบาภาระอะทำหยังละหนึ่งเข่ากับหนึ่งให้เจ้าของกินเองเนี่ยล่ะล้างถ้วยก็กินของเจ้าของกินได้ล่ะของเจ้าของกินก็ต้องล้างข่อยกินของข่อยข่อยก็ล้างของข่อย เออข่อยก็บ่ได้ให้เรามานั่งล้างเนี่ยล่ะเสื้อผ้าข่อยก็ซักเองได้ข่อยก็บ่ได้ใส่เพิ่นมาซัก เสื้อผ้าผัวข่อยลูกข่อยข่อยซักเองเบิดบ่าวข้อบ่ได้มาเป็นคนใส่ข่อยเด้บ่าวข้อแล้วมาอาศัยแบบ ผ่อนคลายจิตใจเราเราสับสนในชีวิตเราเราอยากเฮ็ดงาน ว่าตอนแรกเราว่าเราสิมาหาเฮ็ดงานอยู่มุกเราก็บ่อยากอยู่ อ่ะไปถามงานให้แล้ว พอถามแล้วเราก็บ่เอาใจใส่ก็แสดงว่าเราบ่อยากอยู่ อ่ะหมู่เราก็โทรมาดุดุไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดงาน เออทางอ้ายเออสั้นมันลำบากใจแล้วก็ไปซะหำเอ้ยเออ อยู่ไสก็บ่มีความสุขคนเฮาคือเฮาแบบจิตใจมันบ่สุขอยู่ไสมันก็บ่มีความสุขเข้าใจบ่คะ เออบางข้อเรามาอยู่นี่มันก็ให้อำนวยความสะดวกแล้วเบิดนี่คือจังห้องนี่แหละนี่มันก็ให้เพิ่นอยู่นี่ให้เพิ่นนอนเออพัดลมมีห้องน้ำมีให้ใช้ของใช้ของสอยบ่ได้ซื้อหยังสักอย่างก็คือพี่นางซื้อเบิดทุกอย่าง เออบาทหนึ่งก็บ่ให้ซื้อข้าวสารเม็ดหนึ่งก็บ่ให้ซื้อก็ย้อนว่าพ่อญาติพี่น้องนำกันมาอยู่นำกัน นะซุมเจ้าสิมาว่าว่าทุกอย่างบ่าวค้อมาอยู่ก็บ่าวค้อทำให้หมด ถ้าจริงๆแล้วคนเราไปอยู่บ้านคนก็ต้องแบบนั้นแหละมันก็ถูกต้องแล้ว สิมานั่งกินนอนกินอยู่น้ำเพิ่นมาอยู่ละล่าแล้วมานั่งกินมาใส่ของเพิ่นฟรีๆโน่นนี่นั่นก็คิดเอาเลย ข่อยบ่เป็นนะข่อยไปอยู่เฮือนคนบ่ต้องบอกข่อยดอก โอ้ยมนเอ้ยล้างถ้วยเด้อล่ะเด้อมนเอ้ยซักผ้าเด้อล่ะเด้อบ่บอกบ่ต้องบอกข่อยถ้าข่อยไปอยู่เฮือนคนนี่ข่อยเก็บเรียบร้อยเลยข่อยบ่ให้ไผมาเว้าใส่ข่อย เด้อถ้าข่อยไปอาศัยคนอันนี้คือนิสัยสันดานของข่อยอันนี้ อ่าสิไปนั่งกินนอนกินเคยได้ยินบ่อยู่บ้านท่านปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น เออสุภาษิตเพิ่นบอกมาเคยได้ยินบ่แต่นี่หาบ่าวข้อเราเป็นน้องเป็นนุงสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่เฮ็ดแล้วก็บ่ว่ากันเอื้อยน้องกันบ่แม่นคนอื่นถ้าในกรณีเฮาจ้างคนใช้มานี่ก็อีกกรณีหนึ่งเด้อถ้าคนใช้เด้อ ถ้าเป็นคนใช้เราก็ต้องใช้ เออเพราะเราจ้างเขา ให้มันคุ้มค่าแรง เพราะว่าข่อยก็เคยไปเป็นคนใช้เขา เนาะข่อยไปเป็นคนใช้เขาข่อยตื่นตั้งแต่ตีสาม กินข้าวกับพุ่นเที่ยงจังได้กิน ตื่นตั้งแต่ตีสามลุก กวาดเฮือนถูเฮือนถูเก็บทั้งลุมแล้วบัดเจ้านายนี้บัดก็เก็บทั้งเทิงแต่ละห้องแต่ละห้องแต่ละห้องล่างห้องน้ำเสร็จถูบัดทุกซอกทุกมุมเพื่อจะได้กินข้าวกับเที่ยง ตกเที่ยงมากินข้าวแล้วผ้าแห้งพอดีซักผ้าตอนเช้าช่วงบ่ายมารีดผ้ารีดผ้า เอ่อตกเย็นมาหดน้ำต้นไม้อืม ผู้ใดเป็นคนใส่ก็สิฮู้จักหรอกข่อยฮู้ดี เออการไปอยู่เฮือนคนน่ะสิว่าบ่ให้บ่ให้เจ้าของเฮือนเขาใส่เลยนะมันเป็นไปบ่ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าลูกบ่ว่าหลานบ่ว่าไผก็ตามถ้าไปอยู่เฮือนคนกาฮู้จักต้องซอยเพิ่นเพราะว่าเจ้าบ่ได้มีหยังให้เขาเด้เจ้ามาอยู่เฮือนเขาละล่าเจ้าบ่ได้มีนอกจากเออเจ้ามาเจ้าเออเอานี่ค่าน้ำเด้อขอจ่ายค่าน้ำให้เจ้าค่าไฟเด้อโอ้ยมื้อนี้ข่อยซื้อข้าวสารมาสู่เจ้านี่ข้าวสารนี่ออกซอยกันค่ากับข้าวเบิดเท่าใดล่ะข่อยออกเบิดพันหนึ่งข่อยออกห้าร้อยเด้อ เออแบบนั้นน่ะบ่เฮ็ดก็บ่เป็นหยังแบบน่ะ <laughs> เนาะอ่า อันนี้เข้าใจความหมายบ่คะ บ่าวข้อคือน้องบ่าวเพชร เออสิใส่หรือบ่ใส่ก็บ่เป็นหยังคนกันเองเออ เนาะส่วนเรื่องเงินน่ะตัดหญ้าเขาก็บ่ได้ให้ตัดละละเขาก็จ้าง อืมค่อยให้เงินตัดหญ้าเขาก็ให้ เขาบ่ได้เฮ็ดละละเด้พี่น้องสุเจ้าบ่เห็นค่อยให้เงินสุเจ้าก็ว่าว่ากันเขาซอยเบิดส่วนเบิดทุกอย่างแม่นส่วนเบิดทุกอย่างก็ให้เงินจ้ะ เออ ค่ายาสูบแต่ละมื้อบ่าวข้อสูบยาสูบติดสูบต่อสูบติดสูบต่อข่อยก็บ่ได้ว่าอ่าอ้ายก็เอาเงินให้ อ่ามนเอาเงินให้น้องไปซื้อยาสูบมันแน่ล่ะอ่าไอ้เพชร ได้เป็นคนให้สิว่าจังได้ซะอยากไปเฮ็ดงานบ่สิเอาดีส่ำใด มอเตอร์ไซค์มีเด้อถ้าเจ้าจะไปเฮ็ดงานเที่ยวเอารถเขาออกมาสองคันมอเตอร์ไซค์เออ
ต้อง
จักสิให้ดีส่ำใดมอเตอร์ไซค์เขาก็ให้เที่ยวถ้าสิไปเฮ็ดงานอืม เรื่องห้างเรื่องเพบ่สนเอาไปโลดคะแนนได้งาน ข่อยก็ให้ขี่รถข่อย
เรียนรู้ชื่อสัตว์
เออสุเจ้าสิว่าข่อยบ่ดีแบบใดอีกกับพี่กับน้อง เออสุเจ้าสิคิดว่าเรามาเป็นขี้ข้าข่อยบ่นู่นนี่นั่นขี้ข้ากับขี้ข้าเจ้าของเองหนึ่งเข่าใส่ปากล้างถ้วยก็คือเจ้าของกิน เออ
หมด
เข้าใจบ่คะบัดนี้ อืม มอนลงอีกมอนลงอืม เข้าใจบ่บัดนี้ ข่อยบ่ได้มีเจตนาสิไปว่าให้เบาข้อให้เราเสียหายคือข่อยตอบคนที่แบบ คือแต่ว่าเขานี่เฮ็ดให้เฮาเฮ็ดให้เฮาแต่เขาบ่คิดว่าเฮาก็ให้เขาคือกันเฮาให้เขาคือกันแบบนี้นะคือบ่คิดในในส่วนที่ของข่อยให้แล้วคือคิดแต่เขาเฮ็ดใส่ให้ข่อยแหมนี่เราข่อยเสียใจกับคนทั้งบนมันลำเอียงนะพี่น้องคะ มันบ่คิดไป เออ เขาเฮ็ดให้ข่อยข่อยก็ให้เขา ก็คือกับไปเป็นลูกจ้างเพิ่นหั่นแหละเออเฮาไปเฮ็ดเวียกให้เพิ่นเพิ่นก็ให้เงินเฮาแม่นบ่พี่น้อง เออ ยื่นหมูยื่นแมวเขาเอิ้นว่ายื่นหมูยื่นแมว น้ำน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าต่างคนต่างซอยเรือซึ่งกันและกัน ของแบบนี้
จริง
เออ สุเจ้าว่าว่าถ้าคอยว่าว่ายังนิดดึงแค่นิดดึงสุเจ้าก็ยาวเลยว่าใส่ข่อยนี่ยาวเลย
หนู
เออ สรุปแล้วเอาเป็นว่า อย่ามายุ่งกับข่อย เออ ข่อยสิว่าหยังกับเรื่องของข่อยข่อยสิหาคอนเทนต์เอาคอมเมนต์มาเว้าก็คือคอมเมนต์มาว่าให้ข่อยข่อยขี้ข้านไปตอบในคอมเมนต์ก็อยากเว้าให้ทุกคนได้ยินนิสัยและสันดานของข่อยคือกัน เด้อ ข่อยบอกไว้เลยว่าคนดีเขาบ่ยุ่งเรื่องชาวบ้าน กับเรื่องสารแหน่เออตับเม็ดเป็นหยังเป็นหยังในสารแหน่ไปข่าวข่าวบอกแม่มอนไปพิมพ์อยู่ในซ่องน้องหรือซ่องแม่ตั้งเอ้ยลูกสาวนนสะอาดนู่นนี่นั่นอุ้ยอันคดีเยอะนู่นนี่นั่นบ่ต้องบอกดอกแม่กูแห่งลูกเออเอ้ยน้องสุกูโทรหากันมือหนึ่งสามสิบเถื่อคุณ โทรหาพ่อหาแม่นะ
หมี
บ่ต้องไปสารแหน่พิมพ์ไปดอกถ้าบ่มีนะเว้าก็เว้าเรื่องอื่นไปบ่ต้องมาเอาเรื่องนนสะอาดนนสะอาดคุณนายนนสะอาดบ่ต้องไปเว้าถึงกู
ยีราฟ
กูบ่แม่นคุณนายดอกกูก็ขี้ข้านี่แหละขี้ข้าบักบาน
เขาบ่ได้อยู่บ้านนั้นแล้ว
เข้าใจบ่ อืม เข้าใจบ่บัดนี้ค่ะ บ่ต้องบอกดอก อยู่บ้านไหนก็บ้านนั่นแหละ มันเข้าใจว่าเขาอยู่ไสก็อยู่หั่นแหละ
แม่น
มันบ่ฮู้เรื่อง โอเคเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ
ได้บอก
อืม ถ้าเว้าหยังผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยทุกคู่ทุกคน สิเข้าใจบ่เข้าใจก็สุดแล้ว มันก็เป็นของมันแบบนี้แหละ เออ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ
โอเค
สวัสดีค่ะ อืม